สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผม มีความรู้ดีๆ จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ได้นำไปใช้กัน มนุษย์ มนุษย์ ไม่เข้าใจว่าความโชคดี เป็นความโชคดี เป็นเรื่องของเทวดา ความโชคดีเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ ความโชคดีเป็นเรื่องของดวง เป็นความเชื่อที่ ผิดผิด เป็นคำสอนที่ผิดผิด จริงๆแล้วความโชคดีเป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของสิ่งที่มนุษย์ทุกคนสร้าง สร้าง ผมเน้นนะครับ เป็นเรื่องของสิ่งที่มนุษย์ทุกคน สร้าง สร้าง สร้างความโชคดีขึ้นได้ด้วย มือของตัวเอง ความโชคดีถอยลงไปมันคือผลงาน เมื่อมนุษย์สร้างผลงาน มนุษย์ จึงมีสิทธิ์ ได้รับความ โชคดี วงเล็บ ผลงานนั้นจะต้องเป็นผลงานที่อะไร ที่มีคุณภาพ และมันช่วยเหลือ ช่วยเหลือ ผู้คน แก้ปัญหา มันจึงมีสิทธิ์ รับ รางวัล รางวัลนี้ไม่จำเป็นต้องเงินทองนะ รางวัลนี้ไม่จำเป็นต้องวัตถุวันรางวัลไม่จำเป็นต้อง ยู เอส ดอลลาร์ รางวัลไม่จำเป็นต้องเป็นบิตคอยน์รางวัลไม่จำเป็นต้องเป็นไทยบาท รางวัลไม่จำเป็นเอ่อเยนญี่ปุ่น รางวัลอาจจะเป็นสายสัมพันธ์จากใครบางคน หรือถ้ามันจะเป็นวัตถุเป็นแก้วแหวนเงินทองก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ผลงานเมื่อเมื่อถูกสื่อสาร มีคนรู้จัก มีคนเห็นมัน มีคนจดจำมัน จดจำมัน และมันช่วยแก้ปัญหา มันจึงเป็นเครื่องผลิตความโชคดี อย่าโพสเพอร์เด่น